สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับสามลาวเนาะก็จะมีลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆเนาะวันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่เก้าเอ้ยวันที่ สิบเก้า เดือนเก้าเนาะเลขเก้าถือว่าเป็นเลขนำโชคนะครับก็ขอให้แนวทางเนาะในรอบดึกนะครับเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเมื่อวานลาวสามัคคีผมให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกนะครับเจ็ดสองเก้าศูนย์เจ็ดรอบนี้ของเราหลุดไปนะครับไม่มารอบแรกลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้แปดกับสี่ผลที่ออกสอง สาม แปด สี่ สองในรอบนี้เสียดายตรงที่เราให้แปดกับสี่เนาะเข้ามาสาม แปดนะครับตัวเจาะไม่มานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สองใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม แปดนะครับก็มาทั้งสองตัวเด่นเนาะสำหรับในรอบนี้ลาว วี ไอ พี ให้ห้ากับเก้าผลที่ออกห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้านะครับในรอบนี้ใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับมาในสายเจาะแล้วก็สายรูดนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับลาว วี ไอ พี เนาะลาว วี ไอ พี เนี่ยก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านที่ติดตามเนาะนะครับผมก็ถือว่าก็ถือว่ามาบ่อยกว่าทุกๆไอ้ลาวเนาะสามลาวเนี่ยนะครับลาว วี ไอ พี ก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับแนวทางวันที่ สิบเก้า นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆลาวสามัคคีของเรารอบแรกผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า สามตัวให้ไปที่แปด สี่ เจ็ดนะครับผมนะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า แปดเก้า นะครับสลับในตัวเน้นส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับเจ็ดกับสามนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขสาม สามสอง สามสี่ สามเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะครับสามตัวให้ไปที่เจ็ดสามสอง สามสอง นะครับ นะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับผม ลาว วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลข ศูนย์ กับเลข หก นะครับพี่ สายรูดให้ไปที่เลข หก หกหนึ่ง หกสอง หกห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สามตัวนะครับ ศูนย์หกสอง นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบนะครับเนาะเอาที่แนวทางตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับสวัสดีครับ